สวัสดีครับคุณผู้ชม หลังจากที่เราได้คุยกันมาแล้วนะฮะว่าเราจะเอา iPad สอง นะครับมาเปิดตัว วันนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะฮะที่เราจะนำ iPad สอง มาเปิดตัวนะครับ นี่ฮะ อ่า อาจจะเป็นกระเป๋าเสียหรือกระเป๋า เก็บของหรือยังไงแต่ไม่ใช่นะฮะ เปิดมาข้างในนี้เป็น iPad สอง อยู่ตรงนี้นะครับ อ่านะฮะเดี๋ยวเราจะทำการเล่นให้ดูนี่ เปิดขึ้นมานะฮะจะเจอหน้าโฮมเพจเหมือนปกตินะครับก็ slide to unlock ไปนะฮะ คุณผู้ชมอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ เดี๋ยวปรับมุมให้ นี่นะฮะเป็นตัว iPad สอง นะครับผม มีแอปพลิเคชันมากมายแต่ที่ที่ตอนนี้นะฮะเป็นแอปมีแอปพลิเคชัน อ่าที่โดนใจสำหรับคนที่ชอบดูคอนเสิร์ตนะครับผม ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่เรียกว่าป้ายไฟน่านะฮะ เราจะออกจากซองมาให้ดูกันนะครับ นี่นะฮะคุณผู้ชมจะเห็นจอเปล่าๆอย่างนี้นะครับ สมมติคุณผู้ชมรักดอยนะฮะคุณผู้ชมก็เขียนไปเลยดอย อ่านี่ครับก็จะเห็นดอยครับนี่ สำหรับคนที่ชอบดูคอนเสิร์ตนะครับผม ก็จะเป็นป้ายไฟนะฮะและอีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะที่ผมชอบมากเลยนะครับผม เป็นเรื่องของสำหรับคนที่รัก เรื่องของเสียงดนตรีนะครับเกี่ยวกับกีตาร์คลาสสิกอ่ะเราจะเล่นเพลงให้ฟังกันนะครับผมมา เล่นเพลงจาก iPad นี่แหละมาอยากฟังเพลงอะไรไหมครับ อืม สวัสดีครับ พี่ชอบอยู่ห้องนู้นครับผม อ่านี่ฮะก็เป็นแอปพลิเคชันเบาๆนะครับที่จัดให้นะฮะ อ่ะต่อมามีอีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเปียโนนะฮะแต่เราเราไม่เล่นเราเล่นไม่เป็น <laughs> อ่านี่นะฮะเป็น GarageBand นะครับผมก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของกีตาร์ ไฟฟ้านะฮะเป็นฮาร์ดร็อกเราก็สามารถเลือกเล่นเพลงหรือแต่งเพลงได้สำหรับคนที่ชอบรักเสียงดนตรีนะครับ อ่า มา เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะฮะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมมันมากเลยนะฮะเป็นแบบ Classic Clean ก็มีนะครับเป็นแบบ Bottom Blue เป็นแบบออกแนวยุโรปยุโรปนิดนึง น่านะฮะสำหรับคนที่ชอบนะฮะ ก็สามารถนำไปใช้ได้สำหรับ iPad สอง นะฮะ ก็วันนี้ก็มาแนะนำกันแบบเบาๆ เดี๋ยวยังไงคลิปต่อไปเดี๋ยวมาแนะนำกันอีกนะฮะ ทิ้งท้ายด้วยแอปพลิเคชันนี้ดีกว่าที่เชื่อว่าหลายคนต้องชอบนะครับ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ Talking Tom เชื่อว่า ในใน เชื่อว่าใน iPhone ของทุกคนต้องมีนะครับ
เชื่อว่าใน iPhone ของทุกคนต้องมีนะครับ
สวัสดีชาวดอย
สวัสดีชาวดอย
นั่นเป็นไงล่ะ เออ นะครับ
เออ
โอเคครับ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย